ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสมาดูกันว่าเราใช้อะไรบ้าง ที่เป็น AC DC ในบ้าน ตอนนี้ก็เครื่องซักผ้านะครับ กำลังทำงาน พร้อมกับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะทำน้ำประปานะครับ สูบน้ำจากแทงน้ำ ดิบที่เราเก็บไว้เอามากรอง อันนี้ตัวที่2นะครับที่เป็น AC ตัวที่3ก็จะเป็นตู้เย็น อันนี้ 11 คิวกว่าๆแล้วก็เป็นตู้แช่ตัวนี้ 250 วัตต์นะครับ หรือว่า 250 ลิตร ปั๊มน้ำตู้เย็นตู้แช่นะครับ ตอนนี้ตู้แช่น่าจะหลับ ตู้เย็นน่าจะหลับ ก็จะเหลือปั๊มน้ำ 350 วัตต์กับเครื่องซักผ้านะครับ ที่กำลังปั่นอยู่ กิน วัตต์อยู่ที่ 3 แอมป์ วัตต์ 600 วัตต์ 3 แอมป์ ส่วน DC ตอนนี้ โรงซ่อมสร้างกำลังเชื่อมนะครับ ไฟก็จะตกเป็นช่วงๆ อันนี้เป็น DC นะฮะ เอดิสัน อันนี้เป็น AC มาจากโรงไฟฟ้าของเทสลา เพราะฉะนั้นเรามี2โรง AC DC เพราะฉะนั้นตอนนี้ DC กำลังขยับอยู่ DC ใช้อะไรบ้างมาดูกันครับ DC นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นต่อ เครื่องกรองน้ำนะครับ เราเอาน้ำฝน มาผ่านชุดกรอง 5 ขั้นตอน แล้วก็แสง UV จะได้ยินเสียงปั๊มน้ำเสียงดังอืดนะครับ เป็น DC มาดูต่อครับ ตัวนี้เป็นเตาอบนะครับ ใช้ไฟ DC โดยตรง เห็นสวิตช์ไหมฮะ คุ้นๆ อันนี้สวิตช์ไฟหน้ารถ10ล้อ แดงเถือกเลยฮะ อันนี้ warm เตานะครับ เดี๋ยวเราจะทำอาหาร ต้องอุ่นเตาให้ร้อนก่อน อันนี้ปิด นะครับ แล้วก็เปิดไม่ต้องห่วงว่าจะอาร์คครับ ตัวนี้ใช้มา DC มา 2 ปีแล้ว ในขณะเดียวกัน DC จากเอดิสันก็มาผ่าน อินเวอร์เตอร์ช่างโหน่งนะครับ แปลงเป็น AC แบบ ขึ้นหัวเหลี่ยมนะฮะ หรือเราเรียกว่า Modify Five Wave เพื่อมาใช้หม้อหุงข้าว ตอนนี้หม้อหุงข้าวทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น DC อันนี้ข้าวให้สุนัข ในขณะที่เตาอบทำงานนะครับ เตาตัวนี้เหนี่ยวนำแม่เหล็กก็ใช้ไฟ DC โดยตรงครับ มาดูกันว่าแรงดันตอนนี้แรงดัน DC เข้ามาเหลืออยู่ที่ 200 โวลต์นะครับ เพราะว่าทั้งเตาอบทั้ง โรงงานก็ทำงานนะครับ ก็แรงดันตกมาเล็กน้อย ในขณะตัวนี้ใช้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้เตาอบอยู่ มันก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าวัตต์นะครับ เฉพาะห้องครัวที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ เหลือเฟือครับ สำหรับงาน DC Direct นะฮะ ใครที่กลัว DC ก็ผ่านอันนี้ไป แล้วก็ไปใช้ AC ไป ส่วนที่เกิดใครไม่กลัว DC ก็มาศึกษากันครับว่า DC เนี่ยใช้ได้อย่างไรบ้าง วิธีป้องกันนะครับ วิธีการดูแลรักษา ง่ายครับ ต่อตรงจากแผง ไม่ได้ยากเลย ไม่มีอินเวอร์เตอร์ ไม่มีแบตเตอรี่ มีแดดถึงทำงาน